ใจบ้างครับตอนนี้ ไปถึงไหนแล้วหลายคนก็ยังลุ้นอยู่
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะเรื่องหัวใจค่ะก็จริงๆช่วงนี้ทำงานหนักด้วยกันทั้งคู่ค่ะก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมค่ะเหมือนเดิมค่ะ
เจอกันบ้างไหม
ก็เจอกันแต่ว่าค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าก็งานยุ่งทั้งคู่ค่ะ
เมื่อไหร่จะใจอ่อนพี่
ก็ยังเรื่อยๆอยู่จ้ะ <laughs> ยังเรื่อยๆอยู่ค่ะ
เขายังสม่ำเสมอไหมครับกับเรา
ก็ค่ะก็เรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าผ่านด่านไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วหรือว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ของฝ่ายชาย
ถ้าว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เหรอจริงๆไม่เคยวัดเลยอ่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าก็ปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่รับสักทีเพราะว่าแบบฝ่ายชายก็ จีบมานานแล้วเดินหน้าจีบมานานแล้วใส่เครื่องแบบเดินหน้าเลย
ก็ไม่รีบค่ะเรามีเวลาเยอะค่ะเราก็ไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าจริงๆช่วงนี้งานหนักจริงๆทั้งคู่ด้วยค่ะ
อย่างเพื่อนๆรอบข้างตัวนี้
จริงๆคนพูดจนเลิกพูดแล้วอะ <laughs> เพราะว่าอะไรชื่อว่าคนถามว่าเริ่มเบื่อหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่าก็เปลี่ยนก็รอไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างพี่จอยมีแอบกดดันไหมครับคนก็ถาม
ไม่กดดันค่ะแต่ว่ากลัวคนเบื่อคำตอบค่ะ
พี่จอยเคยวางแผนกับชีวิตไหมครับว่าเออเราเป็นผู้หญิงอยากแต่งงานในช่วงอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยพี่
ไม่เคยอยากแต่งงานเลยค่ะ <laughs> ก็พูดตลอดจนถึงตอนนี้ก็ยังพูดจริงๆจนเป็นคนที่ชอบชีวิตแบบเนี้ยคือไม่เคยมองตัวเองจะเป็นแบบภาพเจ้าสาวอะไรเงี้ยไม่เคยค่ะ
แสดงว่าคือแบบเราอยู่คนเดียวได้ดูแลตัวเองได้
คืออยู่คนเดียวได้สบายมากค่ะ
เคยบอกพี่น็อตแบบนี้ไหมพี่จอยแบบฉันไม่อยากเป็นเจ้าสาวไม่อยากแต่งงานเลย
คือพูดบ่อยมากค่ะก็พูดตลอดค่ะจริงๆว่าจอยเป็นคนชัดเจนแล้วก็บอกว่าจอยไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบอยากใส่ชุดเจ้าสาวอยากแต่งงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีค่ะ
เขามีอาการน้อยให้เห็นไหมเราพูดแบบนี้
ก็ไม่นะคะก็ชินแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ความสงสารจะไปตกอยู่ที่ฝ่ายชายเอ๊ะทำไมไม่รับสักทีอะไรอย่างเงี้ยฮะพี่จอย
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆค่ะไม่รู้จะบอกว่าอะไรค่ะก็
ไม่กลัวเขาแบบท้อเหรอครับแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออไม่เอาแล้วอะไรอย่างงี้
คือจอยจะบอกตลอดเลยว่าคือถ้าเกิดว่าคิดว่าแบบว่า อยู่กับคนอื่นน่าจะดีกว่าหรือว่าถ้าชอบใครจริงๆมันค่อนข้างอิสระนะคะว่าจะยังไงค่ะไม่ได้ไปกะเกณฑ์หรือว่ายังไงอยู่แล้ว
มันติดอะไรพี่จอยเหมือนพี่น็อตเขายังไม่แบบไม่100%สำหรับเราไม่ดีพออะไรอย่างงี้เปล่า
ก็ยังอยากดูไปเรื่อยๆค่ะเพราะมีความรู้สึกว่าเราก็อายุประมาณหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้มันก็คงต้องการความชัดเจนว่าถ้าเกิดเจอใครแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแต่งงานใช่อะไรมาอาจจะแบบว่าก็น่าจะจบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยยังไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องยังไงค่ะ
ห่วงชีวิตโสดไหมครับ
เออไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นห่วงชีวิตโสดหรือเปล่าแต่ว่าเป็นคนไม่ได้อยากมีครอบครัว
แล้วอย่างนี้ก็คืออยากมีลูกไหมพี่จอยคือไม่อยาก
ไม่อยากมีลูกอยู่แล้ว คือด้วยความที่เราไม่ได้อยากมีครอบครัวเพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยากมีลูกอยู่แล้วค่ะในสังคมปัจจุบันก็หลายคนที่ไม่ได้อยากมีครอบครัวหรือมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่ชอบเด็กหรือว่าอะไรไง
จริงๆชอบเด็กมากค่ะคนรักเด็กนะแต่ว่าไม่ได้ไม่อยากมีลูกค่ะตอนนี้เลี้ยงหมาไปก่อน
คือ เรากลัวไหมพี่จอยหรือว่าเป็นเพราะเรามีกรอบแบบเรากลัวว่าถ้าเกิดมีครอบครัวครอบครัวอาจจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เพราะสังคมสมัยนี้มันแบบค่อนข้างล่อแหลมอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้มีปมนะแต่ก็มีความรู้สึกว่าสังคมสมัยนี้อยู่ยากเนาะเด็กรุ่นใหม่ค่อนข้างอยู่ยากโดยสังคมไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดอาชญากรรมมันค่ ค่อนข้างเยอะเรามีความรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตใครสักคนหนึ่งเพราะจอยเชื่อว่าถ้าเรามีลูกก็คือทุกคนต้องตั้งความหวังว่าต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศเพราะฉะนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้พร้อมหรือว่ามีความเป็นแม่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนตอนนี้ทางฝ่ายชายก็มุ่งมาทางคุณแม่แล้วไปเข้าทางคุณแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมี
ไม่หรอกค่ะไม่ได้มีอะไรแบบนั้น
ตอนเขาเข้ากับคุณแม่ได้ไหมครับ
เข้ากับคุณแม่ได้อยู่แล้วค่ะคุณแม่เข้ากับคนง่ายง่ายกว่าจอยอีก
คุณแม่เราว่ายังไงพี่จอยมีถามไหมเอ๊ะตกลงยังไงจอยระหว่างน็อตกับจอยอะไรอย่างงี้
ที่บ้านไม่เคยถามเลยค่ะเพราะเอาจริงๆคือคนรอบตัวจอยค่อนข้างรู้นิสัยว่าจอยเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่จะแบบว่าเฮ้ยอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจะแบบพัฒนาหรืออะไรแล้วคงจะบอกเขาเองแต่ว่าจะไม่มีการถามแม้กระทั่งเพื่อนสนิทก็ไม่เคยถามพูดตลอดเลยเพื่อนไม่เคยถามเรื่องความรักเพราะรู้ว่าจริงๆจอยไม่ค่อยชอบพูดเลย
แสดงว่าก็ไม่ได้เร่งให้พี่จอยแบบมีครอบครัวอะไรอย่างงี้ด้วย
ไม่เลย
ตอนนี้คือระดับไหนครับความสัมพันธ์เรียกว่าระดับไหน
ก็ระดับเดิมค่ะก็เหมือนเดิมค่ะ
โอเค
จริงๆแล้วพี่จอยมีคนอื่นเข้ามาคุยบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
เรียกว่าก็ปิดไปเลย
เราปิดหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่มีนะคะ <laughs>
ก็คือมาก็คือได้อยู่เข้ามาคุยก็ได้เหมือน
ก็คือสามารถคุยได้อยู่แล้วค่ะ